มันเป็นยังไงล่ะ
<laughs> เป็นได้แล้ว หืม คือกินเงียบแท้
เอาเช็ดมือ เช็ดมือ
อร่อยไหม
แสดงว่าแบตฉันเก็บบ่อยู่แล้วล่ะเมื่อกี้ มัน
อิหยังมันเป็นหยัง
มันชาร์จบ่ทันพอคาวเลยเนี่ยมันเบิดสองขีดสองขีดล่ะ
มันจะเบิดอีกอ่ะ
ชาร์จมันแบตมันเต็ม
อืม
อืมแบตสำรองตัวนี้
คือเสียงแค้นเหลนเต้นเหลนเต้นเด้อสู
หมายถึงแบบสำรองเหรอมันติดไปอยู่
พอลูกลาวเนาะ
ติง ติงเจาะติง
ลาวใส่สูง
ติงเจาะติง เปื้อนมือเปื้อนมือเช็ดมือเช็ดมือ
หมดแล้วอืม
ครับ
อืม